มา
ดูเบื้องหลังการทำงาน อ๋อ ใกล้สิแล้วละ ใกล้สิแล้วละ โอ้ พนักงานชั้นสูง
เพิ่งจะเคิ่งรถ
<laughs> เพิ่งได้เคิ่งรถ เดี๋ยวมีพิเศษให้คนละ 20 20 โอ้ย ว่าซั่น อุ้มว่าเหื่อแตกละ โอ้ย เพิ่นว่า
เจ็บขาก็เจ็บแล้วเนี่ย
เจ็บขาก็เจ็บอีก เดี๋ยวมีค่าฉีดวัคซีนให้ พนักงานหนุ่ม โอ้ย
ระวังผิดลิขสิทธิ์เขาเด้อ
<laughs> เฮ็ดหยังกะยากเนาะ โอ้ย เอา สู้ๆ สู้ๆ เพิ่นว่า เหงื่อแตกเหงื่อแตน ใกล้ละ ใกล้ละ นิดเดียว อีกนิดเดียว ใกล้ยัง ใกล้สิเบิดแล้วบ่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะทุกคน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว 2 ทุ่มพุ้นละ นิดเดียว